สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา หลังสงกรานต์ปีนี้ ก็มาถึงจุดเปลี่ยนดวงชะตาครั้งใหญ่ของคนที่เกิดวันเสาร์ เพราะเป็นปีที่ดวงดาวในจักรราศีมีการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถึงสิบดวง และในเดือนเมษายนก็เป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนปีนักษัตริย์ของไทยด้วยเช่นกัน จึงส่งผลให้คนที่เกิดวันเสาร์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน ความรัก และชีวิตความเป็นอยู่ของท่าน และสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเห็นได้ชัดเลยก็คือ ในเรื่องของการทำมาหากินและการเงินรายได้ของท่าน ที่จะเติบโตเป็นหลักแสนหลักล้าน หลักหลายล้าน มีฐานะที่มั่งคั่งมั่นคงดีขึ้นเจริญขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่การทำมาหากินและการเงินรายได้ของท่าน จะมาจากสองทางใหญ่ๆ ทางแรกก็คือ ท่านจะได้ผลประโยชน์จากคนหมู่มาก หรือจากสังคมที่ท่านไปอยู่ร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นสังคมจากชีวิตจริง หรือสังคมในโลกออนไลน์ โดยการที่ท่านอาจจะนำสินค้าหรือบริการไปนำเสนอขายให้กับเขาเหล่านั้น ทางที่สอง ก็คือท่านจะได้ผลประโยชน์จากญาติผู้ใหญ่ หรือคนในครอบครัว รวมถึงผลประโยชน์ที่จะได้จากที่ดิน จากบ้าน จากรถ เช่นถ้าท่านมีที่ดินเป็นของตนเอง ท่านก็จะต้องคิดหาวิธีที่จะทำให้ที่ดินผืนนั้นเกิดประโยชน์สูงสุด แต่ถ้าท่านไม่มีที่ดินเป็นของตนเอง ท่านก็อาจจะไปเป็นนายหน้าขายที่ดิน อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ท่านเห็นภาพนะครับ ซึ่งจากสองทางที่ผมกล่าวมานั้น ก็มีหลักอยู่ว่า ไม่ว่าท่านจะเป็นพนักงานประจำ หรือเป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจห้างร้าน ท่านจะต้องรู้จักโปรโมตตัวเอง โปรโมตสินค้าตนเอง หรือโปรโมตสินค้าของผู้อื่น แต่ท่านจะได้ค่าคอมมิชชั่น หรือค่านายหน้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านจะต้องทำในแบบที่แตกต่างจากผู้อื่น แต่อย่าทำเหมือนคนอื่น ทำตามๆคนอื่น ท่านจะต้องรู้จักพลิกแพลง และทำอย่างมีชั้นเชิง มีความแปลกใหม่ ซึ่งนั่นก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับท่านอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักของคนวันเสาร์ จากนี้ไปท่านจะได้พบคนรักคู่ครองจากการทำงาน จากการเดินทาง และถ้าท่านมีคู่อยู่แล้ว ก็ควรจะเติมความหวานชื่นให้กับคนรักคู่ครองของท่านบ้าง ไม่อย่างนั้นชีวิตความรักก็จะจืดจางได้ง่าย ส่วนในเรื่องของสุขภาพ จากนี้ไปคนวันเสาร์จะต้องระวังในเรื่องของโรคกระดูก โรคเกี่ยวกับเลือด โรคเกี่ยวกับฟัน และโรคเกี่ยวกับขาของท่านให้ดีๆ ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือกัน หรือเพิ่งได้มารู้จักกัน หรือการที่ท่านได้ไปอยู่ในสังคมของผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอายุมากกว่าท่าน หรืออาจจะเป็นคนที่เด็กกว่า แต่มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ เขาเหล่านั้นก็จะมาสร้างความมั่นคงในเรื่องของความเป็นอยู่ และช่วยเหลือในการชี้ช่องทางการหาทรัพย์สินเงินทองให้กับท่าน จะทำให้ท่านมีไอเดียใหม่ๆ เห็นโอกาสใหม่ๆ ที่เพิ่มมากขึ้น คนวันเสาร์จะเติบโตได้ก็ด้วยการมี connection หรือการมีเพื่อนให้มาก รู้จักคนให้มาก ท่านจะต้องไปรู้จักคนเยอะๆ แต่ท่านก็จะต้องอ่านคนให้ขาด ว่าเขาเป็นคนแบบไหน เป็นมิตรแท้ เป็นเพื่อนแท้ของท่านจริงๆไหม เพราะเขาเหล่านั้นก็จะมาช่วยทำให้กิจการงานของท่านเติบโตและเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปด้วยกัน และในเรื่องของงาน เรื่องของโปรเจกต์โครงการอะไรที่เริ่มใหม่ๆ ที่จะถูกโฉลกกับท่าน จะเป็นงานที่จะต้องมีโครงการระยะยาว มีผลตอบแทนให้ในระยะยาว แต่ถ้าเป็นงานที่โปรเจกต์สั้นๆ งานเล็กๆ มักจะให้ผลตอบแทนหรือผลกำไรแก่ท่านน้อย ดังนั้นเรื่องของการทำงาน เรื่องของรายได้ คนวันเสาร์จะต้องมีการวางแผนระยะยาว ต้องรู้จักอดทนรอคอยในผลของความสำเร็จ แล้วงานนั้นก็จะคุ้มค่ากับการลงทุนการลงแรงของท่าน ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก ลุงโจ๋โหราครับผม